กำลังเดินลงเขานะครับ
หาด
เป็นเกาะล้านนะครับ
หาดแหวน
ไปไปด้วยกันเลยไป
ใกล้ถึงแล้วนะครับอันนี้ จากลาดยาว
เอาอะไรรายการอะไรดีว่าไป
เที่ยวทั่วไทย
เอ้ยจัดไป
แต่ตอนนี้เราไม่มีเงินสนับสนุนเราต้องเดินลงมา
<laughs> ไปเขาเรียกว่า เดินชมธรรมชาติ
ใช่ เราเดินมาประมาณน่าจะประมาณสักห้ากิโลได้นะ
โอ้โหได้อีกอ่ะ แน่น
เพราะเราเดินไปซื้อน้ำนี่ก็สองกิโลแล้วนะครับ
แน่นจริงแน่นจริงจริง
ก็เดินกลับมาแล้วก็ถ่ายรูปมา ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ
จัดกันไปเอาวิทูลถือกล้องนี้ ถือกล้องหน่อยแล้ว
ไหม
สัมภาษณ์พี่บ้าง
อ่าอันนี้พี่
ไปครับ
อันนี้พี่ชายนะครับ อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพนะครับ บรรยากาศ
ถ่ายวิวข้างบนหน่อย
บรรยากาศโอ้ชันมาก
ไประวังละ
สวยครับ บรรยากาศคึกคืนครับเหมือนตะลงอะไรนะตลาดลงเกลือยังไง
ไอ้ กดปิดก่อน
ไปพิเกต
ปิดก่อน
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวแบตหมด ถ่ายยังไง
ถ่ายแล้วกดแล้วกดแล้วนี่
ไปยัง เลย ไปละ ยัง
กดไปแล้วเวลาเดินแล้ว
เอาเสร็จแล้ว
มา ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ
โอ้หลังจากเดินมานานครับเหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยครับ โพสต์วิวกว้างๆจำจำ
สภาพสวยมากครับหาดเรียกหาดอะไรนะพี่หาดตะแหวนใช่ไหม
หันตะแหวนครับหันตะแหวน
โอ้
หันข้างหลังเลยพี่หันไปข้างหลัง
location
ตอนที่เราเดินลงมา
แต่บรรยากาศสวยมากครับ
เขาบอกว่าเที่ยวเมืองไทย นี่แหละเที่ยวเมืองไทยแจ่มเลย
เพราะเรามีเงินน้อยครับไปต่างประเทศไม่ได้ <laughs> ไม่มีค่าเครื่องบิน ไม่ได้นั่งตรงไหนอ่ะ
หลังไหนก็ได้เดินมาก่อน
หาดทรายสวยมากนะครับ เฮ้ย ถ่ายมาบ้างพี่
ไปครับ
ตอนนี้นะครับเรามาถึงหาดตะแหวนแล้วนะครับ
ดูซ้ายครับดูซ้าย ขาวเวอร์เนียน
ขาวครับขาว
ขาวนี่ทรายนะครับทรายไม่ใช่อะไรนะทราย
นี่ไปอาบน้ำปะ
ไม่น่าจะมีมั้ง
เป็นน้ำ
น่าเล่นเยอะ อุ้ยแจ่ม อยากไปเล่นน้ำ
ขาวครับขาว
แน่นเลย หรอครับแต่ละคน เป็นลมแดดครับลมแดด ไม่ไหวครับ เริ่มง่วงบ้างอะไรบ้างแล้ว อยากลงไปว่ายแต่ แดดร้อนมากบ่ายสองครึ่งตอนนี้ เต็นท์นะครับเช่าเต็นท์ นั่งกินลมก็อิ่มได้ สถานการณ์เป็นไงบ้างวิทูล
ดีครับขาว
<laughs> แน่น ข่าวจริงอะไรจริงครับ น้องผมง่วงนอนมากครับวันนี้
ง่วงครับ
ง่วงเหมือนกันกลัวมานั่งนี่คือไม่ได้เล่นนานนะกลัวนอนหลับ
ก็เมื่อคืนไปดูหนังกันมา
อ่าใช่ไปดูหนังสองเรื่อง
เราจะกลับมา
เอ็ม ไอ บี กับอะไรนะ
คือจริงไม่เป็นไร
โฟทีมีวุฒ ชื่อเรียกยากเวอร์ตอนจบก็มึนๆงงๆแต่ก็หนุกดีอยู่
ง่วงด้วยครับ
ง่วงด้วยอะไรด้วยนะ เสียงมาจากทางด้านนั้นครับเรือกำลังจะออก เสียดาย ถ้าเรามีผู้หญิงมาด้วยก็คงจะดีนะ
เอาข้างหน้าครับ
อุ้ยเอาข้างหน้าหน่อย ซัดเบียร์ครับ
กลับมา ก็ ประมาณสี่ร้อย
มีทวนซัดเบียร์ไปแล้วสองขวด เราก็นอนเล่นไป ร้อนแต่ก็เย็น ลมเย็นแต่ว่าก็ร้อน ก็ใกล้ไปไหน เออ ง่วงนอน
หาจากไม่อ้วกไหมเนี่ย หาจากไม่อ้วกไหม
คลื่นคลื่น น้ำเตาะทรายครับน้ำเตาะทราย แถมจริงอะไรจังครับ ไปไหนนั่น <laughs> จะไปไหน โอ้ ก็ถึงเวลากลับแล้วนะฮะสี่โมงครึ่งนะฮะบ่ายสี่โมงเย็นแล้ว อุ้ยเกือบชน วิทูนี่อารมณ์ค้างนะครับเมาเบียร์ไปสองขวด เริ่มรั่วครับรั่วมาก
ไม่ไม่เมาเบียร์เมาเมาเนี่ย
เมาแดดอ้อเมาแดดครับเมาแดด เอาวิทูลถือบ้าง ถ่ายวิดีโออยู่
เราใช่ไหม
อืม
โอ้ อันนี้พี่ชัยครับครับกลับครับจะรีบกลับกรุงเทพแล้วนะครับตอนนี้คือสารคดีเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถูกครับทัวร์จบแล้วครับ
ทออะไรนะ ขอขอบคุณทอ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 
เฮ้ยตรงนี้สวยวิทูล
ที่ให้การสนับสนุนในการรายการครั้งนี้ครับ
หันไปทางนั้นหันไปทางนั้น
โอ้โห
สวยมากครับโอ้ยแหลมเลยแหลมเลย
มาครับอ่า ครับ แล้วขอบคุณ
สวยมากครับ วิทูลเดินไม่รอเลยอะ แน่นอยู่คนเดียว ทัวร์จบแล้วนะครับตอนนี้ เรากำลังจะเดินกลับกัน
มาโม้ให้ผมฟังบอกว่ารู้จักเขา
นะครับ เหมือนเฟอร์รารี่
กลับคนละนี่
เฟอร์รารี่เฟอร์ราเล่
พัทยานะครับตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะพี่ห้าโมง
ตอนนี้อีกสิบนาทีห้าโมงครับ
ถึงห้าโมงครับพี่ชัยต้องรีบกลับกรุงเทพนะครับตอนวันนี้บรรยากาศเรามีความสุขมากนะครับ
แจ่มเรามาอาบแดดเหมือนฝรั่งเลย
อาบแดดฝรั่งบรรยากาศก็ดีมาก ธรรมชาติชายหาดก็สวยมาก ขาวโบ๊ะ
ข่าวโบ๊ะอะไรข่าวครับ
ชายหาดครับ
อ๋อนึกนึกว่าอย่างอื่นข่าวมันน่านะนะนิดนึง
อันนี้เป็นเป็นช่องพิเศษ
ซี เอ็น เอ็น อะไรวะแปลว่าอะไรวะ
พี่เดียวฮา
เฮ้ยต้องข่าวบ้างดิ
หลอกทีวีนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้
แล้วพี่ออกทีวีนะเนี่ย
ตอนนี้เรือมันออกอีกช้ามากเลยแบบไม่ไม่วัยรุ่นเลย
เขาบอกว่าถ้าพี่อยากเร็วก็พี่ต้องมานั่งสปีดโบ๊ทครับ
ว่ายน้ำไหม
ก็คือว่าท่านจะไปได้ถึงแค่นี้แหละ
ว่ายไม่เป็นหลังถลอกไปหมดเลย
ครับผม ลงลงไปอย่างเงี้ย
มาแล้ว พัทยาซิตี้แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็วิทูลตอนนี้เหมือนกับว่า
เรากำลังจะกลับแล้วนะครับ
พูดดังๆหน่อยครับ
ตอนนี้เราจะกลับแล้วครับ เริ่มหลังนี้ก็คือพัทยาใต้นะครับ นี่ก็คือโฮติ้งสตรีทครับตอนนี้เราอยู่ที่แหลมบาลีไฮนะครับ
คิงสตรีท อามานี่นี่นี่
อ่าข้างๆเรานี่คือ พัทยาซิตี้นะครับ
พัทยาซิตี้ครับครับครับ
ครับพัทยาซิตี้พวกอ่านอนนะครับ
เฮ้ยอ่านเลยตัวเบอเริ่มเลย
ตัวก็เริ่มนะครับ อ่าอันนี้อันนี้เขาเรียกสองแถวนะครับที่มาเนี่ยเขาเรียกสองแถว
โอ้โหชัดรู้เลยครับรู้เรื่อง